สวัสดีค่ะเด็กๆ สบายดีกันทุกคนนะคะ อี พี ที่สองเป็นไงกันบ้าง ลูกโป่งแตกไปกี่ลูกกันแล้วจ้า มาพบกับครูน้อยอีกนะจ๊ะ เรียนรู้วิทย์กล้าคิดกล้าทำกับครูน้อยจ้า ค่ะใน อี พี ที่สามนะคะ ครูน้อยชวนรู้ ชวนรู้ ชวนรู้ ตึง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 ชวนรู้อะไร ชวนรู้วัฏจักรของน้ำ Water Cycle ออกเสียงได้อยู่เนาะ ได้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 อยู่ค่ะครูน้อย ค่ะใน อี พี นี้นะคะยังมีการทดลองกันอีกนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ คิดถึงเสียงเด็กๆเนาะ มาค่ะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่หนึ่งนะคะ อุปกรณ์แรกเลยนะคะ ภาชนะใสขนาดใหญ่หรือกล่องพลาสติกใสขนาดใหญ่นะคะ ไม่ต้องหาซื้อที่ไหนนะคะ เอากล่องข้าวที่เราซื้อมารับประทานก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมภาชนะใสขนาดเล็กหรือกล่องพลาสติกใสขนาดเล็กนะคะ ที่เล็กกว่าอันแรกนะคะ เพื่อที่ว่าจะทำการทดลองได้นะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมอันที่สามนะคะ ก็คือเหรียญนะคะ เพื่อที่นำมาวางบนกล่องนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ตัวที่สี่ค่ะ ก็คือน้ำนั่นเอง เอ๊ะ ทำไมมีแบรนด์ด้วยคะคุณน้อยนะคะ โฆษณาหรือเปล่าคะเนี่ย เตรียมน้ำนะคะเด็กๆ อุปกรณ์ตัวสุดท้ายค่ะ คือแผ่นพลาสติกใสนะคะ แผ่นพลาสติกใสนะคะ หรืออาจจะเป็นแผ่นซีลอาหารก็ได้นะจ๊ะ นะจ๊ะ เตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำการทดลองไปพร้อมๆกันนะคะ ขั้นตอนการทดลองมีอะไรบ้างนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นำน้ำนะคะ เทลงกล่องพลาสติกใสขนาดใหญ่หรือภาชนะใสขนาดใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะขั้นตอนที่สองนะคะเราจะนำภาชนะใสขนาดเล็กหรือกล่องพลาสติกใสขนาดเล็กซ้อนลงไปในภาชนะใสขนาดใหญ่นะคะซึ่งเราใส่น้ำเตรียมไว้แล้วนั่นเอง ไปยาวไปนะคะต่อไปนะคะขั้นตอนที่สามนำแผ่นพลาสติกนะคะมาหุ้มปากภาชนะขนาดใหญ่นะคะหรือมาปิดไว้ที่กล่องพลาสติกขนาดใหญ่ค่ะ ต่อไปเราก็วางเหรียญนะคะลงตรงกลางแผ่นพลาสติกนะคะการที่นำเหรียญมาวางเพื่อให้ผิวของแผ่นพลาสติกลาดลงตรงภาชนะปาก ใบเล็กพอดีนะคะปากใบเล็กพอดี ตึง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 ขั้นตอนสุดท้ายนะคะนำภาชนะไปวางไว้กลางแสงแดด สิบห้า นาที หลังจากวาง สิบห้า นาทีแล้วนำภาชนะกลับเข้ามาวางไว้ในร่มสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ นักเรียนสังเกตการทดลองได้อย่างครูน้อยไหมคะในกิจกรรมนะคะภายในภาชนะใสที่หุ้มด้วยแผ่นพลาสติกนะคะหลังจากวางกลางแสงแดด สิบห้า นาทีแล้วผลการสังเกตที่ครูน้อยสังเกตได้นั้นในภาชนะใสขนาดเล็กจะเกิดน้ำมีน้ำเกิดขึ้นนะคะทั้งๆที่เราเทน้ำลงในภาชนะใสขนาดใหญ่ เป็นอย่างครูน้อยสังเกตได้ไหมคะ
นักเรียนลองทำกันไปแล้วนะคะให้ให้นักเรียนนะคะลองเขียนสรุปตามความคิดของนักเรียนเองก่อนนะคะก่อนที่จะไปสรุปพร้อมกับครูเนาะลองดูก่อนนะคะ
มีใครสรุปได้อย่างครูบ้างนะคะคล้ายคลึงกับครูก็ได้นะคะการทดลองนี้นะคะสรุปได้ว่าน้ำภายในภาชนะขนาดใหญ่เมื่อได้รับความร้อนก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำอยู่ในอากาศภายในกล่องเมื่อกระทบกับแผ่นพลาสติกใสที่เย็นกว่าไอน้ำก็จะควบแน่นเป็นหยดน้ำเล็กๆนะคะเกาะอยู่ที่ผิวพลาสติกใส
หยดน้ำมีขนาดใหญ่ขึ้นก็จะหยดลงในภาชนะขนาดเล็กที่วางไว้กลางภาชนะขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ และน้ำในภาชนะก็จะระเหยขึ้นไปใหม่หมุนเวียนกันเป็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 นวัฏจักรของน้ำนั่นเองนะคะ
เป็นไงบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า จากการทดลอง นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าเรารองน้ำไว้ที่อ่าง หรือว่าวางน้ำไว้ที่กลางแดดนะคะ น้ำก็จะหายไปนะคะ โดยไม่มีใครได้ใช้น้ำเลย เอาไว้พบกับ อี พี ต่อไปนะคะ หาคำตอบพร้อมกับครูน้อยได้นะคะ ฝากติดตามได้นะคะ กับวันนี้ ฝากไว้แค่นี้ คติประจำใจวันนี้คือ น้ำไหลเปลี่ยนใจปลา เงินตราและเวลาเปลี่ยนใจคน พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ